สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม มี เทคนิคดีๆนะครับ จะมาแบ่งปันครับสำหรับคนที่ปลูก มะม่วงนะครับที่ชอบในการปลูกมะม่วงครับ โดยเฉพาะมะม่วงที่มันมีราคาแพงๆสูงนะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ ลงทุนน้อยนะครับ หรือ จะเรียกว่าปลูกมะม่วงแบบประหยัด และได้ต้นต่อที่แข็งแรงต้นดีนะครับ วิธีนี้ก็จะเรียกว่าประหยัดสุดๆมันก็พูดได้นะครับ เพราะว่ามันลงทุนน้อยมากแค่ไม่กี่บาทนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ผมเคยเปลี่ยนไส้ไปแล้ว แต่มันไม่ติดนะครับ ก็จะมาทำใหม่ปล่อยให้ต้นมันสมบูรณ์ก่อนนะครับ วิธีนี้นะครับ มันจะประหยัดมากๆ ซื้อต้นตอแก้วขมิ้นมา5 บาท 10 บาทนะแต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ต้องเป็นตอตลับนาคมันจะโตดีกว่านะครับ มันจะมีผลต่างกันเยอะนะครับ ถ้าหาได้นะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็ แล้วแต่จะเพาะเองก็ได้หรือว่าจะซื้อก็ได้นะครับ นี่เป็นมะม่วง ไข่พระอาทิตย์นะครับ ไฮโยโนะทามังโงะนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็ตัดยอดมานะครับ ตัดยอดมาจากต้นแม่ แล้วเราก็พัน อันนี้ผมใช้ใครจะใช้พาราฟิล์มก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้แลบ ไอ้ที่เขาไว้ซีลพวกอาหารพวกของสดนะครับ แล้วก็พันนะครับ ยอดมันเอายอดที่มันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะโตเร็วมันจะแตกเร็ว พันแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกครับดูต้นที่มันสมบูรณ์นะครับ สังเกตง่ายๆใบมันจะเขียวนะครับถ้าใบเหลืองๆไม่ต้องไปนั่นนะครับ ไม่ติดนะครับหรือไม่เราก็ลอกเปลือกดูนะครับ ถ้าเปลือกร่อนนะมันจะติดนะครับ มันจะติด 100% อันนี้เปลือกร่อนนะใช้ได้นะครับ เราก็ มา ปาดยอดที่เราจะเสียบนะครับ มีดขอให้คมเดียวนะครับ มันจะติดไม่ติดมันอยู่ที่ฝีมือคนทำครับว่ามีความชำนาญมากแค่ไหนนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ใช้เทปพัน นี้เป็นมะม่วงไข่พระอาทิตย์นะครับ แค่นี้นะครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ช่วงนี้มันเริ่มมีฝนตกลงมานะครับ เราก็จะเปิดทางน้ำไว้นะครับ เช่นเจาะตรงนี้นะครับนิดเดียวนะครับที่เราเปิดไว้ลึกสุดนะครับ ให้น้ำมันออกได้นะครับสองแถบเจาะรูนิดเดียวก็พอแค่นี้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย แต่ถ้าเกิดฝนตกซ้ำซากนะครับ น้ำขังบ่อย เราก็แกะเทปออกมานะครับ ยอดที่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ แกะเทปออกมาพึ่งให้แห้งสักประมาณ5 นาทีหรือ10 นาทีแล้วก็พันใหม่แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็ อย่างเร็วก็ประมาณ10 วันก็แตกครับ อย่างช้าก็เดือนหนึ่งมันอยู่ที่แผลเนียนไม่เนียน ถ้าแผลมันเนียนนะครับ เยื่อเจริญมันติดเร็ว มันก็จะโตเร็วนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาตัดตอนนี้ทิ้งก็ได้ หรือจะตัดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอาไว้งี้ก่อนไม่เป็นไรนะครับ ให้มันติดก่อน แล้วเราค่อยมาตัดอันนี้ทิ้งนะครับ ม่วงไข่พระอาทิตย์นะครับ